เป็นระบบการทำงานง่ายๆเรียก work simplification ของระบบอังกฤษเดี๋ยวนี้มีแปดสอแล้วครับขยายผล นะ สสางสะดวกสะอาดสูงขนาดสร้างนิสัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะสร้างสรรค์ความปลอดภัยและส่งเสริมพัฒนาทีมงาน เพราะถ้าไม่เป็นทีมแล้วงานไม่ประสบความสำเร็จครับ เดี๋ยวนี้มี เจริญนะ อ่าในสายก็ต้องพูดตรงนี้สมัยก่อนผู้นำแบบใดดี ผู้นำแบบประชาธิปไตยดีไม่ดีคือเผด็จการสอบผ่านแล้วใช่ไหมอาจจะได้เกรด B นะอาจจะได้ C บวกแต่ถ้าตอบแบบนี้นะครับว่าผู้นำแบบประชาธิปไตยดีนะครับลูกน้องที่ฉลาดแต่ขี้เกียจครับ มีความรู้สามารถแต่มันหลบหลีกเลี่ยงงานครับนี่ต้องใช้เชิงจิตวิทยาเรียกมาคุยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ย่อยๆนะครับ ให้เกียรติเขาบ้างยกย่องเขาบ้างครับ ขออนุญาตกลับเรียนนี้ครับท่านใดมีลูกน้องที่แก่กว่าตัวท่านนะครับลูกน้องแก่กว่าอายุแก่กว่าครับ อ่าอย่างนี้นะครับจะเจอประเภทนี้เยอะ อีกคำถามสักข้อนะผมไม่แน่ใจบริษัทท่านจะมีหรือเปล่าหลายที่มีผมอยู่รัฐวิสาหกิจราชการมีแน่ลูกน้องเงินเดือนมากกว่าหัวหน้า เป็นไปได้ว่าบริษัทเรามีไหม มีไหมครับ มีครับเนี่ยผมบอกมีไหมครับอยู่มาเก่าอยู่มานานนะเงินเดือนมากกว่าหัวหน้าก็จะปกครองยาก งั้นต้องใช้เชิงเผด็จการอย่างมีศีล ไปสั่งโดยตรงไม่ได้ต้องมีคำชมเล็กน้อยครับอาจารย์อยู่การไฟฟ้าครับ มีลูกน้องนะครับเป็นประจำแผนกคือมันมีเงื่อนไขว่าไม่จบป.ตรีเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกไม่ได้ เขาก็เป็นแค่ เขาเรียกประจำแผนก เรื่องจาก ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการในการไฟฟ้านครหลวงเขาเป็นประธานบอร์ดแล้วก็แทนที่ลูกน้องเรียนผู้สมเริงประจำแผนกดำเนินการด่วนด้วย สามชั่วโมงก็ไม่ทำสามวันยังไม่เสร็จครับ มานั่งวิเคราะห์โอ้เขาอยู่มาเก่ากว่าเรา เขาอายุมากกว่าเราเรียนก็มากกว่าเราเขาเคยสอนงานเราก็ได้ซ้ำไปนี่เราจบปริญญาโทก็เลยมีโอกาส พอทำงานด้านฝึกอบรมใช่ไหมครับงานวิชาการ เปลี่ยนวิธีการใหม่ครับ เรียนผู้ต้องเดินประจำแผนกงานนี้เป็นงานที่ผู้ว่าการไว้วางใจให้ แผนกเรารับผิดชอบโดยเฉพาะผมพิจารณาแล้วในแผนกเราไม่มีใครมีความรู้ความสามารถเท่าคุณต้องเดินช่วยดำเนินการด้วยสามชั่วโมงเสร็จครับ หลากหลายไปประยุกต์ได้ครับ อ่า เอาเรื่องครับ ท่านสุภาพสตรีครับ เรื่องนี้สำคัญนะเรื่องการเลือกผู้นำครอบครัว อาจจะลองประยุกต์ให้ดูครับ สุภาพสตรีครับถ้าเอาแนวคิดทฤษฎีนี้ไปประยุกต์ปรับใช้นะครับท่านอยากจะได้ผู้นำครอบครัวแบบไหนครับ เผด็จการโง่ด้วยขี้เกียจด้วยเผด็จการอย่างมีศีลอันนี้แปลว่าไม่ฟังใครเลยนะ มาก่อสารตะกร้าปลาไม่ติดเผด็จการอย่างมีศีลแปลว่าฉลาดแต่อาจจะไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยไปปุ๊บปุ๊บกิ๊บกิ๊บบ้าง นะไปนวดแผนโบราณก็จะชอบน้องที่นวดแผนโบราณแต่ชอบปฏิบัติการแผนปัจจุบันเวลาทิปดีๆเนี่ย <laughs> เป็นอย่างนั้นนะครับ ที่ปรึกษาถ่ายทอดสอนงาน นะครับอันนี้ก็ชอบ อบรมถ่ายทอดความรู้นะลูกจะได้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เสริมพลังอำนาจคือ เป็นไงครับฉลาดด้วยขยันด้วยส่วนมากผู้หญิงก็อยากจะได้ผู้นำแบบที่สี่ใช่ไหมครับนี่คือผู้นำในอุดมคติ โลกนี้มันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงแม้ว่ามีจริงมันก็ไม่เหลือรอดมาถึงมือเราเลยนะครับแต่แบบ เอามาดูกันเจ็ดห่วงนะครับตัดครั้งเดียวขาดเจ็ดห่วงเลยครับ ถูกต้องตามกติกาไหมครับ ไม่ถูกนะครับ ครับเพราะกติกาบอกว่าตัดได้เพียงแค่ หนึ่งครั้งและหนึ่งห่วงเท่านั้นครับ ถ้าตัดได้ขาดได้เจ็ดห่วงเลยก็ง่ายใช่ไหมครับไม่ต้องมาตั้งเป็นเงื่อนไขครับ จะตัดห่วงที่เท่าไหร่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหรือเจ็ดครับ อ่า ครับ ต้องเชื่อเป็นไปได้ก่อนนะครับ เพราะถ้าเป็นไปไม่ได้อาจารย์ไม่เอาเกณฑ์นี้มาให้ท่านทดลองทำเราต้องเชื่อก่อนเป็นไปได้ Impossible is nothing เป็นไปไม่ได้ไม่มีครับในโลกนี้ ไม่น่าเห็นว่าฟุตบอลจะต้องชนะกันเก้าประตูเนี่ยไม่รู้จะเป็นไปได้ว่าชนะกันไหมนะครับ เด็กเจ้าปัญหามาสอนงานนะครับ ก็คือเอาพวกฉลามมาสอนนี่ถือว่าพาเขาลงกระพงเลยครับช่วยเหลือแก้ปัญหาอย่างใกล้ชิด ใช้ทฤษฎีชี้ผลกรรมครับเขาบอกว่าคนประเภทนี้ บางทีบอกตรงๆเนี่ยไม่เชื่อครับแต่ถ้าเราใช้อ้างอิงครับเออนี่สมศักดิ์ หัวหน้าพิจารณาดูแล้วในผลงานก็ไม่ดีนะ แรงจูงใจก็ไม่ค่อยดีขาดงานเยอะ เราทุกวันนี้ทำงานเพื่ออะไรครับ เหน็ดเหนื่อยนี่ก็เพื่อครอบครัวเพื่อลูกทราบว่าเออลูกกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต้องใช้เงินใช้ทองเยอะนะเราต้องปรับแก้พฤติกรรมนะเพื่ออนาคตของลูกแต่บางทีไม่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 รักตัวเองนะไม่รักเมียนะแต่รักลูกห่วงลูกนะก็ทำงานเพื่อลูก จึงต้องใช้เชิงคู่ขนานอ้างอิงทฤษฎีชี้ผลกรรมนะเป็นตัวจูงใจ เด็กเจ้าปัญหามาสอนงานนะครับ ก็คือเอาพวกฉลามมาสอนนี่ถือว่าพาเขาลงกระพงเลยครับช่วยเหลือแก้ปัญหาอย่างใกล้ชิด ใช้ทฤษฎีชี้ผลกรรมครับเขาบอกว่าคนประเภทนี้ บางทีบอกตรงๆเนี่ยไม่เชื่อครับแต่ถ้าเราใช้อ้างอิงครับเออนี่สมศักดิ์ หัวหน้าพิจารณาดูแล้วในผลงานก็ไม่ดีนะ แรงจูงใจก็ไม่ค่อยดีขาดงานเยอะ เราทุกวันนี้ทำงานเพื่ออะไรครับ เหน็ดเหนื่อยนี่ก็เพื่อครอบครัวเพื่อลูกทราบว่าเออลูกกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต้องใช้เงินใช้ทองเยอะนะเราต้องปรับแก้พฤติกรรมนะเพื่ออนาคตของลูกแต่บางทีไม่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 รักตัวเองนะไม่รักเมียนะแต่รักลูกห่วงลูกนะก็ทำงานเพื่อลูก จึงต้องใช้เชิงคู่ขนานอ้างอิงทฤษฎีชี้ผลกรรมนะเป็นตัวจูงใจ ผมก็เลยถามกลับไปไม่ทราบแล้วกลุ่มที่ประกันชีวิตไว้หรือยังครับ ผิดหลักนะครับถ้ารู้ลูกน้องทำงานไม่ได้ยี่สิบมันแย่แล้วใช่ป่ะไปให้มันสามสิบอีกมันจะทำได้นะถามว่าถ้ามันทำไม่ได้แล้วใครรับผิดชอบครับท่านเองต้องรับผิดชอบ แต่นี้สร้างปัญหาเพิ่มขึ้นนะครับเฉยให้ยี่สิบตอบแทนผิดหลักครับ นะครับผมได้ความคิดแล้วครับตอนนี้มีหลักบริหารจัดการที่เป็นเชิงทฤษฎีเล็กน้อยนั่นคือ ลูกน้องเราจะมีสามเอสครับเอกสารมีแล้วครับท่านไม่ต้องไม่ต้องไปดูนะครับ มีอยู่ในหน้าที่สิบสอง คือการใช้ลูกน้องต้องใช้ผมต้องตัวคนครับ ถ้าใช้ได้แค่ hand เนี่ยนะมันก็เป็นแค่ poor manager ไร้ฝีมือครับ แต่ถ้าใช้ head ใช้สมองได้ใช่ไหม ให้ลูกน้องรู้จักคิดรู้จักทำบ้างอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าบริหารแบบมีส่วนร่วม แต่ถ้าใช้ใจได้สุดยอดเป็น professional manager ตัวเลขได้ได้ผลเลยครับในที่ประชุม มนุษยสัมพันธ์ในงานใครดีกว่ากันครับ อ่า นะ แต่เป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเฉพาะกับผู้ชายเท่านั้นนะครับ ใช้มาตามเรื่องเลยครับเออกับผู้หญิงไม่สนใจเลยโดยเฉพาะรุ่นพี่สามคนครับ แต่ว่าถ้าอาจารย์ให้คะแนนขัดขืนนี่อาจารย์ตายแน่ไม่ได้กลับหรอกวันนี้เอาไปเลยครับแต่คนเก่าก็ไม่ได้เลวร้ายเธอทำงานได้นะ คือคนไทยเน้นมนุษยสัมพันธ์ส่วนตัวแต่ฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า human relation at work มนุษยสัมพันธ์ในงาน ไม่ต้องรู้จักกันแต่การติดต่อช่วยเหลือในการทำงานซึ่งกันและกันบรรลุตามจุดประสงค์อันนั้นแปลว่ามีมนุษยสัมพันธ์ในงานครับ แต่คนไทยต้องชอบดาราคนเดียวกันดูช่องสามด้วยกัน <laughs> ชอบไม่คนเดียวกันลองมีแฟนคนเดียวกันดีครับ <laughs> เดี๋ยวตีกันตาย <laughs> เป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ก็ให้เอาห้ากับสามนะไม่ขัดข้องเนาะ ประสิทธิภาพในงานใครดีกว่ากันครับ ดูให้ดีนะครับธรรมชาติงานรับคนใหม่เข้ามางานเก่ามันเสร็จเป็นเรื่องปกติไม่ได้ชี้ประสิทธิภาพ คนใหม่ทำได้แต่งานทุกการคนเก่าทำบัญชีได้ดูแล เอ อี Account Executive ด้วย เห็นไหมครับ ทำได้มากกว่านะครับ ต้องต้องเน้นให้ดีไม่ใช่ว่ารับคนเข้ามางานเสร็จปั๊บบอกมีประสิทธิภาพแต่ว่าท่านยัง ต้องคิดวิเคราะห์ให้ละเอียด เรียกคุยเฉพาะสามคนเก่าครับ รับทราบเรื่องราวที่สามคนเก่าเข้ามาในงาน ไม่ฟังคนใหม่เลยเนี่ยยุติธรรมไหมล่ะครับ ไม่ยุติธรรมเรียกคนใหม่มาคุยรับทราบปัญหา คนใหม่จะบอกว่าหนูไม่ได้มีเจตนาเลยพี่เขาดีช่วยสอนงานให้ถ้าทราบอย่างนี้ครับพรุ่งนี้หนูจะมาขอขมาพี่เขา หนูจะมีพวงมาลัยมาไหว้พี่เขาจะมีดอกไม้มาให้พี่เขาเกมครับ เพราะว่าสามคนเก่าไม่ได้บอกให้ไล่ออกนะบอกนะถ้าไม่ให้คนใหม่ออกจากงานเนี่ยย้ายไปที่อื่นก็ได้ ถ้าไม่ออกเนี่ยเธอจะละเธอจะลาออก ยังไม่รู้ออกจริงหรือเปล่าเลยแค่จะเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้ขอเข้ามาก็หน่อยครับไก่เกลี่ยก็เกมแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตยกเว้นว่าพวงมาลัยที่มาไหว้เนี่ยมีชายสีดำแล้วดอกไม้มีดอกลั่นทมมาด้วยเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่ากันต่ออีกทีนึง
ในนามของตัวแทนของผู้เข้ารับการฝึกอบรม พวกเราขอขอบพระคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูง และขอเรียนเชิญผู้อำนวยการฝ่ายเตรียมการมอบกระเช้าเพื่อเป็นการขอบคุณท่านวิทยากรค่ะ